แม่อันกินหยังลูกฮะจะกินหยัง
เฮ็ดบอกพอ
เฮ้ยเห็ดยั่วยั่วจ้า
อาหารแลงตำบักหุ่ง
อืม
อูเห็ด
แซ่บ
ใช่บ่
แซ่บอืมก็แซ่บ
ผักยั่วยั่วจ้า
ว่าดังอืมเห็ดปวกคุณชัว
นักเรียนหน้าดำนี่มาแต่โรงเรียนนี่เอื้อยอันอันขี้ดื้อคนแขวโบหกปีแล้วเว้ายาก
ยั่วยั่วจ้า
หมาน้อยหลับปุ๋ย
ลูกข่อยเก่ง
น้ำยั่วยั่วจ้า
กินตำใช่บ่
ๆอืมน้ำตามเลย
<laughs>
เก่งได้เดือน
ใหญ่เป็นสาวเลยเด้เสียดายอย่างเดียวคุมื้อนี้อึ้งโพด จากอันอันสิเป็นอึ้งๆได้ไหมเนาะใช่บ่ลูก
สายนามบอล
ชื่ออันอัน
สายา
กลายเป็นสาวพร
สาวพรเป็นจั่งใดก็ดีแล้วสาวพรเนาะลังนะสาวพร <laughs>
พอเห็นเพื่อนว่า
อืม
สาวพ่อแล้วอ่ะคันอยากให้เล่าวีผมแหละโอนเงินมาสองร้อย
ข้าวเหนียวยั่วยั่วจ้าตำยั่วยั่วจ้า
อันอันเดียวสะ พักกระเฉยได้นะ
หยังดอก
ค่ะแม่แม่เอาแม่ก็ว่าว่าตำเอาแม่ก็ว่าว่าผักยั่วยั่วจ้า
อืม บอกเคยกินกับพักกระเฉยก็คือ
แซ่บล่ะก็มันน่ะ
เอาแม่ว่าทำไมผักยั่วยั่วจ้า
พักยั่วๆจ้า
อืม
พอใจเหรอบอ
คือบ่ลูกกินข้าวแน่เนี่ยท่านว่าเอ้ย
น้องยั่วยั่วจ้า
อย่าไปกวนน้องลูกอย่าไปกวนน้องสิให้กินข้าวกินข้าว
อืม กินข้าวลูก
พอลูกอยากกินน่องวัวเด้
อยากกินน้องงัว
อืม
ปีหน้าพุ่นเด้อลูกปีหน้าพุ่นเด้อ
มาสร้างอยาก
เอาลูกอยากกินเข่งพอเผ็ดยั่วยั่วจ้า
ยังอีกล่ะ
จ้ำกับแจ่วยั่วยั่วจ้า
กิน
อื้อหือน่ากลัวมาก
กดซับสไครต์และกดกระดิ่ง.